อันยองยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH กันอีกแล้วนะคะ เรื่องนี้เออวันนี้ อ่า จีอีเวนต์นะคะ ป้าย ป้าย ป้ายบอกขายนะคะ มันเป็นป้ายอะไรอ่ะ ป้ายไม่ขายทุกสิ่งทุกอย่าง เอาป้ายพื้นที่ต้องห้ามนะคะ เออ นู่นนี่นั่น ก็มีการขันขังขังคุก สี่สิบ ไม่แสดงผลบวกสิบ แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นผลเพราะว่าจี้ขังคุกกูยังไม่ค่อยจะมา แล้วก็เซิร์ฟไทยก็น่าจะ nerf ขังคุกก็ไม่รู้จะเอาขังคุกมาทำไมนะคะ เออ สามสิบห้าก็ติดดีอยู่ แล้วก็มีการซื้อต่อ หกสิบ โอ้ยถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะ อืม แล้วก็การทำลาย เจ็ดสิบ นะคะ ก็คือเปอร์เซ็นต์มันดูแบบ เปอร์เซ็นต์มันดูควร แปดสิบ ก็คือต้องเป็น dark แน่นอนนะคะ เออ ก็รอชมแล้วกันเนี่ย ขังกงไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วตัวละครขังกงก็ไม่ค่อยจะเอาเข้าด้วยหลังจากนี้ แต่ที่เราน่าสนใจก็คือเราจะมาทำนะคะ จี้ค้อนราชาที่ถูกเนรเทศนะคะ เรื่องนี้เพราะว่าเราเป็นอะไร เราเป็นเจ้าแม่เนรเทศอยู่แล้ว คือของของเนรเทศนี่คือถือว่าเป็นของดีนะคะ ก็เราจะมาทำตอนแรกกะว่าจะไม่ทำแต่สุดท้ายก็ทำนะคะ แล้วก็อีเวนต์นี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงการหาวัตถุดิบแบบใหม่ด้วยนะคะ เรื่องนี้เราต้องหา เอส ห้าชิ้นเลยนะคะ ก็ห้าห้ายี่สิบห้าเนาะ เออ ถ้าเป็ด ถ้า A ไม่ออกเนี่ย เราจะต้องหาเป็ดทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวนะคะ เพื่อที่จะมาปิดหนึ่งจี้โอ้ยแรงมาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัว เซิร์ฟเกาหลีบอ เรื่องนี้ การหานะคะ จะอยู่ในหน้าแพ็กเกจนะคะ พิเศษ เออ ไม่ใช่ อีเวนต์จี้เครื่องรางแบบใหม่แบบสับ โอ้ย เราเดี๋ยวเรามาดูแม้ว่าเราจะเสียไปทั้งหมดกี่เพชรนะคะ ซื้อแบบ เก้าร้อย คุ้มสุด เพราะว่าถ้ามันห้าครั้งใช่ไหมซื้อเดี่ยวๆนี่มันก็คือ หนึ่งพัน ประหยัดไปร้อยหนึ่งนะคะ ก็ ห้าห้ายี่สิบห้า ยี่สิบห้า ชิ้น เก้าร้อย มาดูว่าจะคุ้มทุนไหม ฉันจะซื้อทีละสองแพ็คนะคะ เออ เรื่องนี้สองแพ็คก็เท่ากับ ห้าสิบ ชิ้นนะคะ มาดูกัน มีคนกดกดเก้าร้อยปิดเลยปะ เรื่องนี้ <laughs> มีคนกดเก้าร้อยปิดไหม เออ อันนี้มันจะโหดเกินหรือเปล่า เขาเริ่มเท่าไหร่นะทุกคนเมื่อกี้ สี่สองหกร้อยหรือเปล่า มีใครจำได้ไหมเมื่อกี้ เออลืมอ่ะ แต่รู้ว่าหกร้อยอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ ของดองใช้ไม่ได้ผลด้วยนะคะ กี่กล่อง สิบกล่องนะคะ รอบไม่รอด ต้มไม่ต้ม มาลุ้นกัน เจ๊ปอนได้เอสอะเธอ เราจะได้ปะเรื่องนี้ เหี้ยมาก เธอกล่องแรกก็เลี่ยแล้วว่ะเอาจริงที่ฉันไปดูมาคือเขาเปิดกล่องนึงเขามีเป็ดนะคะ คือฉันที่ที่ฉันไปดูมานี่คือเปิดกล่องนึงเขามีเป็ดนะคะเรื่องนี้คืออะไรเอ่ยเมื่อกี้ โหตัวเดียวเองเหรอ สองกล่องแล้วนะมาดูเก้าร้อยจะได้เป็ดกี่ตัว ทำไมเหี้ยจังเลยอ่ะเออ โอ้ โอ้ย เอ หนึ่งโอ้แต่เรา เอ ยี่สิบห้าชิ้นเลยนะ สามกล่องละ มันก็มันควรเอาจริงมันก็น่าจะดีใจยี่สิบห้าชิ้น เปิดมันลุ้นเกินไปไหมเปิดทั้งหมดดีกว่าไหม สองหรอ กล่องที่สี่หรอ กล่องที่ห้า เก้าร้อยสรุปเก้าร้อยได้เท่าไหร่ อุ้ย เอ ออกดีอยู่นะ เออ ก็ได้อยู่นะปะได้ปะ ได้เหรอมั้ง แล้วโหลดนานอะไรขนาดนั้นนะ เป็ดหรอ กล่องแรกคือเลี่ยเกินนะคะ กล่องหลังก็โอเคอุ้ยแต่ฉันว่าฉันว่าเก้าร้อยเนี่ยถ้าได้ A สักห้าชิ้นเป็นอย่างต่ำ A บวกอะนะถ้าได้ A บวกห้าชิ้นคือคุ้มฉันว่าเก้าร้อยอะนะ เพราะว่า เก้าห้าสี่สิบห้าไงยี่สิบห้าใบ เยี่ยมเหมือนกันนะฉันว่ารู้สึกว่าดวงก็ไม่ค่อยจะมีนะ เรื่องนี้ อ่ะมาดูผลประกอบการเอ๊ะฉันได้ พันแปดฉันได้ฉันได้ชิ้นเดียวหรอ ก็ไม่เชิงหนึ่งชิ้นหรอกคือ อันนี้ต้องอะไรอ่ะห้าห้า ยี่สิบห้าโหยังไม่ได้ยังไม่ได้เลยอ่ะอันนี้ หรอพันแปดได้อันเดียวเองหรอ แรงมากเรื่องนี้ เปิดทีละกล่องไม่ลุ้นแม้ฉันว่าต้องเปิดทั้งหมดดูจริงเอาไปซื้อมาอีก อ่าฉันขอซื้อทีละสองนะ พันแปดละอันนี้ก็สามพันหก บางคนซื้อเกินก็มีนะเธอค่อยๆซื้อค่อยๆอะไรไปละกันมันแพงนะ อืม อุ๊ยสี่หมื่นน่ะปิดเลยได้ปะ ขอขอกดแบบทั้งหมดนะรอบนี้มาดูว่าจะเฮงไหม สิบสองชิ้นเองเหรอ หรือว่ามันยังเปิดไม่หมดอ่ะมาลุ้นกันสิบสองชิ้น อันนี้อะไรนี่ โหเออันเดียวเองเหรอเปิดไม่หมดปะ อ๋อมันยังเปิดไม่หมด อ่ะมาดูนะคะแปดชิ้นนี้มี A มี S ไหม A สองหรอ โอ้หนึ่งสองสามสี่ ปิดแล้วปะ ปิดแล้วบอก อุ้ยปิดแล้ว ปิดหรอยัง ยังหรือเปล่า เออ เออมาเยอะเออ A บวกมาเยอะนะรอบนี้คุ้มอยู่นะ เหมือนจะขาดอีก S หนึ่ง เออ ขาดอีกห้าปะ ซื้อแบบไหนอ่ะเก้าร้อยหรอเรื่องนี้ ก็น่าจะเก้าร้อยนะอีกสักเก้าร้อยฉันว่า เหลืออันเดียวนะคะ สิบห้าอัน ฮะสิบห้าหรอ ทำไมมันไม่ได้ A เลยล่ะเธอ ได้เปล่าวะ ห้าห้ายี่สิบห้าไม่ได้แล้วครับมันขาดเธอมันเหลือนิดเหลือปิดเหลือปล่อยนะเธอตายเถอะ เก้าเก้าห้าพันสี่หรอมันอีกนิดเดียวอีกแล้วอะอีกสองหรอซื้อทีละสองร้อยไหมเรื่องนี้ อุ้ยนี่ไง ขาดอีกหนึ่งปะ กลับมาดูบ่อยจังเลยอ่ะมันมันข้อเสียนะเนี่ยอุ้ยอันเดียวเองอ่ะ ครบครบแล้วป้าเอฟเป็ด เป็ดมันขาดอีกสามตะกี้ เย้ปิดแล้ว สรุปเสียเท่าไหร่ มีใครจดไหมจะกดไปกี่รอบนะเมื่อกี้เก้าร้อย ห้าสี่ปะ ห้าสี่กับอีกสี่ร้อยห้าพันแปด อืมชอบมีดวงด้วยแหละ A บวกออกนะแต่เปอร์เซ็นต์ A บวกมันสูงนะโอ้อุ้ยเธอก็แลกอยู่นะ ฉันว่านะ ฉันว่าอีกจี้หนึ่งมันก็ หรอ เธอเดี๋ยวมันมันล่อซื้อมันดูมันดูปิดง่ายเนาะมันดูปิดง่ายจังเลยอ่ะสามหมื่นเจ็ดหรอ หรอสองจี้มันดูเกินตัวเราไปไหมเราควรทำอีเวนต์ละจี้ก็เกินพอแล้วนะพูดกันตรงๆสองจี้มันจะดูหนักหนาเกินไปอ่ะเราอ่ะตัวแม่อยู่แล้วอ่ะกดก็ได้นะคะฉันจะกดอ่าสามครั้ง อืม อ่ะโอเค มาดูว่า สามครั้งนี้จะได้ไหม โหสามสิบสี่ อันนี้เราทำต่อนะคะจี้ที่สองนะคะสำหรับใหญ่ป้ายไม่ขายอุ้ยสามสิบสี่ชิ้น ได้เยอะอยู่นะ เอ หนึ่ง เอ สอง A A ต้มปะเนี่ย ต้ม ต้มแน่ๆโดนหลอกแล้วล่ะจริง ชัวร์จริงๆ ยี่สิบสองอัน หนึ่งสองสาม โอ้โห สิบเอ็ด แล้วแหละฉันว่ามั้ง ขาดอีกบอก ในรอบสองไม่ดีเลยอะ สิริรวมไม่ดีแล้วเนี่ยขาดอีกสี่หรอ แต่ทีละสองเนาะ ฮะ ฮะ เลยเหรอ โอ้ my god มันนานอ่ะเธอกดนี้แล้วกัน อยากจะไปเกิดเหมือนกันทีละกล่อง เธออีกอันเดียวเองอ่ะโหเอ้ย อะไรวะออกยากจังฉันว่านะเห็นไหมจี้ที่สองมันก็เป็นอย่างนี้แหละ จี้แรกก็มักดีเสมอนะคะเรื่องนี้ สองโอ้โหเธอมันจะเอาจริงๆหรอ หมดเลยอ่ะ ตายเถอะซื้อเก้าร้อย ดวงไม่ดีอ่ะเนาะจริงๆสองแล้วมันก็ควรปิดนะพูดกันตรงๆ ฮ่อ อะไรอ่ะไม่เห็นคุ้มเลยไม่คุ้มเลยเรื่องนี้ ไม่คุ้มเลยสองร้อยไม่ออกเลยเป็ดอย่างน้อยควรการันตีเป็ดนะคะ สองร้อยอ่ะ แล้วมาออก A บวกตอนนี้นะนะ อ๋อ โอ้ยเธอฉันกล่องเปล่าสองรอบอ่ะ โห อะไรอ่ะ โหแล้วเลยอีก โหกล่องเปล่าสองรอบบ้าหรือเปล่าเรื่องนี้ จริงควรการันตีนะ โอ้ โหสองร้อยบ้าบอใครไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกนะคะ เรื่องนี้ มันเกินไปอ่ะ กล่องเปล่ามันไม่มีเลยเลยไม่มีเป็ดเลยอย่างน้อยเป็ดสักสองตัวตัวเดียวฉันก็ยังเอออย่างน้อยก็อาจจะไม่เกลือขนาดนั้น อืม อะไรอ่ะ แรงมากเห็นไหมว่าเธอมาดอกฉันหมดเพชรหมดตัวนะคะเรื่องนี้ อ่ะสรุปแล้วนะคะอีเวนต์นี้เนาะเราก็ปิดสองจี้นะคะในอ่า งบงบประมาณนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะคะ เพราะ ว่าตอนแรกฉันมีประมาณ สี่หมื่นสามพันหกร้อย เนาะ ก็เหลือประมาณ เอ่อ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ แรงมาก เลขสามไม่ชอบเลขสองเลยจริงๆ ชอบเลขสามกับเลขสี่นะคะ เพชรไม่รอดหรอก เอามาเปิดอันนี้ทำไมนะคะ ก็ว่าจะเอาค้อนราชาถูกในประเทศ แล้วก็ป้ายไม่ขายนะคะ แล้วก็ต้องไปซื้อ limited อีก สามสิบห้า บาท สองชิ้นก็ เจ็ดสิบ บาทนะคะ ไม่รู้ว่าขายเป็นกี่ชิ้น เดี๋ยวไปหาดูก่อนว่ากี่บาทก็ไม่รู้ ก็อีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นจี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เซตที่แบบว่ารู้เลยนะคะ ว่าเอาไปให้ใครก็รอลุ้นละกันนะคะ ว่าวันศุกร์นี้จะเป็นอะไร เพราะหมดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ด้วยนะคะ มาแป๊บเดียว จี้แป๊บๆแบบนี้มันแบบ จี้เครื่องราง tier หนึ่งอีกแล้วเหรอ ให้ตายเถอะ คือมันเคม tier หนึ่งทุกเว้นเลยนะคะ หญิงๆ เรื่องนี้หน่อย อ่ะโอเค ก็เอาเป็นว่านะคะ โดนเป่าหูจนได้นะคะ สองชิ้น สำหรับป้ายพื้นที่ต้องห้ามกับค้อนราชาถูกในประเทศนะคะ สำหรับเจ้าแม่ในประเทศก็ต้อง เท่านี้แหละนะคะ เดี๋ยวค่อยไปหาเพชรเติมละกัน หวังว่าเจบอนจะโดนแกงไม่หนักนะ ตัวในอนาคตก็รอชมละกันว่าวันศุกร์นี้อะไรจะเข้านะคะทุกคน สำหรับอีเวนต์นี้นะคะ แบบใหม่แพ็คเก้าร้อยก็ ก็ดี แต่รู้สึกว่าฉันน่ะ บางทีมันมีกล่องเปล่าด้วยนะ กล่องเปล่าสองร้อยมัน มันไม่ได้นะเธอ ฉันโดนกล่องเปล่าไปหลายกล่องมากนะคะ ฉันพูดเลยนะว่าประมาณ สี่ถึงห้า กล่องเลยกล่องเปล่าเนี่ย น่ากลัวมากเลยอ่ะ โอเค ก็ใครคิดว่าระบบใหม่ดีส่วนตัวจี้แรกกับปิดถูก ฉันชอบ แต่จี้หลังไม่ค่อยชอบแล้วดวงไม่ค่อยดี ก็ดูถ้าดวงดีปิดน้อยนะระบบใหม่ เออ แต่มันเร็วดีนะเหมือนกัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเปิดทีละห้าสิบกล่องนี่ โอ้โห หนึ่งหมื่นสามพัน นี่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะเธอ เกือบชั่วโมงเลยด้วยซ้ำ มันเปิดนานนะ แต่ก็มันเปิดเร็วดีนะคะ ก็โอเคนะ สำหรับทำเวลาดู ก็ใครชอบระบบเก่าระบบใหม่ก็คอมเมนต์ได้นะคะ อืม สำหรับคลิปนี้ก็น่าจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็อันยองนะคะทุกคน